ครับผมวันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับบ่าวเฮงครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวกะลาครับผม มาลองมึงครับผมเห็นเขาว่าแซ่บสูตรพิเศษครับผมก๋วยเตี๋ยวกะลาอยู่กาบเชิงเฮา
ก๋วยเตี๋ยวกะลา เสียว่าเพิ่นหลายคนมึงมึงไม่นู่นหลายคนเบิ่งรีวิวขายยังไง
ครับผม อ่าเบิ่งเมนูนะครับเด้อมี เมนูดี
ขายดี
เย็นตาโฟ
อินเตอร์โฟตีลังกา
มีเย็นตาโฟตีลังกาแล้วก็ต้มยำ
บ่แม่นตีลังกาไงไอ้ บ่แม่นตีลังกาไงลังเพิ่นเด้
บ่แม่นตีลังกาไงล้างทวนบ่าวเฮงวะครับผม
อืมต้มยำ
เย็นตาโฟไอ้ตีลังกาแล้วก็
โอ้ตีลังกา
อ่าเรือดำน้ำครับผมโอ้ย เรือด่วนครับผม ครับผมเส้นเล็กครับ
ผมก็มันสิมีเหลือง
เส้นเล็กครับเส้นมีเหลืองครับผม
นี่เด้
ใส่ใส่กระโปรงนะครับเด้อ
นี่ก๋วยเตี๋ยวกะลาไปมึงปะ
ใส่กะลาครับ
มึงไปเพิ่น
นี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวกะลาครับพี่น้อง
เออสิงคโปร์สิงคโปร์
ใส่กระโปรงครับ
อืม ไทยกะลา
ครับผม
ไปมึงสูตรไปสูตร
พี่น้องที่
อืม
ติดตาม YouTube เอฟ ซี ก็อย่าลืมมาแวะกินนะครับเด้อ
อันในพานมาทางกับเสื้อกับแวะมากินนะครับ
ครับผม ครับ
อืม
ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะครับ
ไปมึงสูตรไปมึงสูตรเป็นเฮ็ดนั่นอะไร
เนาะ มื้อนี้บ่าวเฮงนี่ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวได้ครับมื้อนี้บ่าวเฮงเฮ้ยเพิ่นใจดียังวนมาพามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว สุดยอด
อืม
ครับโอ้นี่ทั้งพี่ก็มีครับผมมีเมนูเพื่อนครับ เย็นตาโฟตีลังกาเพิ่นว่า ต้มยำเย็นตาโฟตีลังกาครับ
อืม
ว้ายว้ายว้ายลองมาชิมกันนะครับพี่น้อง มีแต่เมนูเด็ดๆนะครับนี่ เราเองแต่กินอ่างไงเด้อ
อืม
แต่ชิมอ่างไงเด้อเจ้ามานั่งนี่ไหมแต่ว่า
อืม ไป
ชัดกว่า
ชัดอีกวะ
อ่า
เห็นบรรยากาศกันเนาะ
อ่า
อืมหมดเที่ยงแล้ว
เออทั้งพี่ซัดซัดแห้ง ถึงแล้วถึงแล้ว
อืม มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ครับผมมีก๋วยเตี๋ยวโอ้ยทั้งนี้ยังเหรอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับผมเห็ดหอมตำลึง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบักนาวครับผม
มะนาวมหาสมุทรอ๋อถูก
อ๋อต้มยำมะนาวสีฟ้าครับ
บ่ธรรมดาเด้นี่
ครับผม ครับผมระวังรอก๋วยเตี๋ยวฮะกะอ้าวบางแห่งกินน้ำทาครับ
พอดีมันจะมาตัดผมแล้วมื้อนี้ไปตัดผมลายมือแล้ว
ครับผมก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวกันข้าวกัน
จะข้าวหนึ่ง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วครับผมจึงสว่างกล่อง
อืม <coughs>
นั่นครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เห็ดหอมตำลึง โอ้มีเสียงเพลงอีก สิว่ามีลิขสิทธิ์บ่นี่
บ่
อืม
ลืมเลย
<laughs> บ่เป็นหยังนะมั้ง
โอ้ยังแล้วมั้ง
เขาก็เปิดไอ้ดนตรีแทรกเอา
เออ
เนาะ
อืม
อ่า
มันรีดเสียงอะไรบ้าง้
โอ ยอยู่ประเทศไทยนี่อยู่ไหนก็มีแต่ลิขสิทธิ์อีหลีเนาะ
แม่น <laughs>
บ่แต่ใบหมาเซิงกันก็ยังมีลิขสิทธิ์เนาะ
อืม
เสียงดนตรีแทรกกับมีลิขสิทธิ์แหละครับพี่น้องก็เห็นยังกันยากครับ บ้านเฮา
เดี๋ยวคิดว่าเป็นหยังแต่เปิดไปเมื่อไงพี่น้องมือพี่น้องไหนก็พอแล้วเดี๋ยว
อ่า เสียงเพลงแทรกนี่เอาแล้ว แต่ว่าทุกมือดีแหละครับบ่มีคนมาไอ้จดลิขสิทธิ์ไอ้เสียงหมาหอนแทรก <laughs> ย่านอยู่ครับจักมือนี่
<laughs> อย่างเยอะ
เสียงหมาหอนเขามาปุ๊บกันนี่มีลิขสิทธิ์จ่อยว่าซั่นโอ้ยตายครับพี่น้อง
อืม
ครับบรรยากาศร้านเพิ่นก็ โต๊ะ มีโต๊ะให้นั่งพอดีครับผม
งามวิวงามอยู่
ถ้าผู้ใดมีผู้บ่าวผู้สาวก็พามาได้ครับ อ่า ร้านเพิ่นสิอยู่ อ่า อยู่ไหนวะแห่งอยู่ตรงข้ามโรงโรงพักเนาะ
อืมที่ที่ไป
มันสิมีซอยข้างโรงพยาบาลไหมซอยข้างโรงพยาบาลเนาะ
อืมเออตรงขามตรงขามครับ
ซอยซอยข้างโรงพยาบาลครับอืม
เออ สถานโรงโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลมาหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ที่มีป้ายอยู่
อืม
เลยปอมตำรวจมาหน่อยหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวกะลากาบเซิง
ก๋วยเตี๋ยวกะโป๊ะนะ
โอ้ยเตี๋ยวกะโป๊ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวกะลาครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
กินแล้วก็สิไปตัดผมต่อครับ
อืม มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวเนาะบ่าวเฮงสี่มื้อนี้
ครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
อืม
<laughs> ฝากกดติดตามผลงานด้วยครับ อันนี้ วัชรกร สร้อยจิตรครับผม <laughs> ครับผมอันนี้ก็พาเบาเฮงมา
คนบ้านตะเคียนเลยครับใกล้ๆนี่ละบ้านเนี่ย
ครับผม
คนโรงพยาบาลเฮา
มาจากบ้านบ้านตะเคียนครับ
อืม
มาตัดผมก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวเคยมากินอยู่นี่สองเทือสามเทือแซ่บครับก็เลยเข้ามาอีกมาทุกเทือ
หลายเทื่อ ครับแซ่บ
บางก่อนก็เห็นปิดร้าน
อืมมามาบ้านก็มาบ้านก็บ่ทันเนาะ
<laughs> มาบ่ทัน
อืมขายดีโหดจังว่าแซ่บดี
ครับผม เมนูครับผมมาเบิ่งเมนูทางทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนอ่าเอาที่ขึ้นพาไปโดนพี่น้องเออ เมนูมีอ่านให้ท่านนะพี่น้องอ่านให้ท่านอ่าทางหลังเบาเฮง เบิ่งทางหลังเบาเฮงครับโอ้ อ่าครับผมมาครับทางนี้ครับผม อืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นอ่าโอเค
เออตอบมาเลยสิหลายหลายบ่พูด
ฮะ เอฟ ซี นะ
อืมตอนนั้นมาทันเลย
เจ้าคือมันแท้บ่าวเฮง
ตอบพี่น้องวันเฮาบ่ทันเลยยังไง
ฮะ
ตอบพี่น้องวันเฮาบ่ทันเลยยังไง วันก็จะปวดมือวันวัน
กดปวดมือนะ ครับผมก็อย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่นลองมื้อนะครับเด้อพี่น้องแซ่บเลยครับผมจะอยู่กาบเชิงหรืออยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาครับผม อันนี้ตะล่อนครับผมมื้อนี้ มาตัดผมก็เลยตะล่อนชิมกับบ่าวเฮง
โอ้ เอฟ ซี เป็นว่ายังมัน เอฟ ซี มัน
ฮะ
ได้ยังเนาะนี่เมานั่นเด้อมาเห็นยัง
เลยนะ เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ
มาแล้วโอ้แล้วก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวกะโป๊ะ
้ครับ ก๋วยเตี๋ยวกระโปะก๋วยเตี๋ยวกะลาครับพี่น้องบ้านเฮาโอ
กะลา อืม
เกี๊ยวหมดนะคะ
้ยครับ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้
เกี๊ยววุ้น
ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
ต้มหมูกรอบ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม
หมูกรอบ
เอาจะเอาเอาเป็นภาพนิ่งกัน
อืม เดี๋ยวเอาเอาเสร็จกัน
ยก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 ขึ้นน้ำ ยกขึ้นเอียงแค่หน่อยนึง
อืม
สดนะไหมอ่า
อืมบ่เงินจริงเลยสดๆดู
อ่า
ชิมก่อนนะ
อ่าอ่า
อืม
ปรุงมาปรุงมา
อืมวงอยู่
โอ้อ่าสุดยอดสุดยอด
ชิมก่อนค่ะชิมก่อน
ครับผม แซ่บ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 ครับโอ
ก๋วยเตี๋ยวกระโป๊ะ
้ ก๋วยเตี๋ยวกระโปะก๋วยเตี๋ยวกะลา
อย่าอย่าเบิ่นอยู่นี่
อืม
ชิมก่อนค่ะ
เบิ่นปะ
อืม
เหมือนเหมือนน้อยนะใส่กะลา
ครับ
เยอะครับเยอะเยอะ
แต่พอเทใส่ถ้วยมานี่เต็มถ้วยเลย
อืม
<laughs> อือหือ
ไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
ไม่ต้องปรุงเลย
อืม สุดยอด
สุดยอด อ่ายกสดหน่อยที่เราเองเอาเสร็จนี้เลยครับนี้เลย
อืม
อืม
อร่อยสุดยอดสุดยอด
อืม อืมยกแบบอืม แบบให้ชุดสึ่งใส่ปากวะ
กินแบบคนจีนญี่ปุ่นเขากินเอ้ยญี่ปุ่นเขากินสิดอกกินกิน
อืมอืมอืม
ราเมงไหม
อ่าแล้วมั้ย
กินสิดอก อืม
โอเคครับผมอย่าลืมฝากติดตามผลงานแล้วก็อย่าลืมมาแวะแวะชิมนะครับผม
อืม สุดยอดครับ ครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
หาชิมไปเลยจะค่อยทายเจ้าอย่างนี้แหละ
อืม
แซ่บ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 
อร่อยมากๆเลย
อืมแซ่บแซ่บ
สุดยอด
แซ่บแล้วบางทีเนาะ
อืม
ของผมครับ อืม นี่ครับไม่ต้องปรุงเลยครับพี่น้องบ้านเฮาเป็นบ่
อืม
แซ่บหลาย
อืม อืมสุดยอดสุดยอด
ไอ้อีกถ้วยวะ
อืมมันจะปรุง เกี๊ยวกรอบ เอาเกี๊ยวกรอบนะเอาไปเจาะไอ้วะ
อืมเดี๋ยวเบิ่งก่อน
มันก่อนเดี๋ยวเขากินก็กันเลย
อืม
ลองกินก่อนค่ะ
ลองกินมันก่อน
อืม
เยอะอยู่นะ
หลายได้นี่
อืม อืมครับ
อืมคือเนาะโอ้แซ่บแซ่บ
อืมคุณยอด
อืม
บ่ได้ส่วนรวดเด้อพี่น้องเอ้ยจะมันแซ่บ
ไม่มีชูรสค่ะร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสเลย
อืมบ่แม่นสุรสคือว่าบ่แม่นส่วนรวดนะภาษาอีสาน คือมันแซ่บไปกินแบบนี้อยู่
แซ่บแซ่บครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อ อ่า ครับผมร้านเพิ่นก็ร้านอยู่ตรงไหนพี่ร้านอยู่
ร้านอยู่หน้าอำเภอข้างรั้วโรงพยาบาลกาบเชิง
หน้าอำเภอครับผม เข้าข้างโรงข้างไอ้นี่เลยครับผม
รั้วโรงพยาบาล
รั้วโรงพยาบาลกาบเชิงมาก็เห็นเลยครับผม
เชิง
ห้าสิบเมตรประมาณห้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวกระโปะ ประมาณห้าสิบเมตรหน้าร้านอ้วนยานยนต์ เข้ามาเลยนะครับ แซ่บอีหลีของเพิ่นครับพี่น้อง
อืม
ถ้าบ่แซ่บเนี่ยบ่ทายหรอกครับ
อืม
แซ่บแซ่บครับ โอเคครับน้องบอกให้น้องเฮาชิมครับยังไงครับยังไงอื
อืม อืม
ม
สุดยอดเลย
แซ่บสุดยอด
อืม
เอาเราก็จะว่างเราเห็นเจ้ากินเพื่อแซ่บไหมเอาจะว่างกองละโอเค
อืม
โอ้ครับผมแสบแห้งสันเบาแห้งวะสั่งมาอีกคนละถ้วยครับ <laughs> สั่งมาอีกคนละถ้วยครับผมแม่ค้าเพิ่นใจดีนะครับพี่น้องอย่าลืมมาอุดหนุนเด้ออยู่บ้านไกลเลื่อนเคียง
แล้วอีกชามเป็นเส้นเล็กเหมือนเดิม
ครับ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  แม่ค้าเพิ่นก็สวยเลยครับพี่น้องแต่เสียใจเด้อพี่น้องเพิ่นมีลูกแล้วเด้ ใจดีนะครับ ฝากมาเด้อครับพี่น้องมาเล่นมาหัวมา อยากกินข้าวเที่ยงข้าวยังกับแวะมานี่ครับผมก๋วยเตี๋ยว
กะลา หรือภาษาภาษาหรือ
บ้านเราก็ก๋วยเตี๋ยวกะโป๊ะครับ
โป๊ะ
แม่นบ่เฮง
กะลาอืมก็ทำมาจากกระทบโบ๊ะเผาเนาะ
อ่า
แล้วก็ดีไซน์ก็ดีพอไหมสุดยอดเลย
คอยว่าแต่โคกได้ตอนแรกข่อยก็มาเลยว่าคอยว่าแต่โคกโคกหน่อย
ดีไซน์งาน บอก อืม
ครับ กินน้ำไปคือหูสึกว่าอิ่ม
อืม
<laughs> ขนาดเต็มกระปูยังบ่อิ่มอีกอยู่
อืม
แซ่บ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 แสดงว่า เอาต้นนี้สั่งยังเจ้าเจ้าสั่งยังไง
ก็ก็คือกันว่าแต่หาเอาคนละเส้น
ว่าจะสั่งยัง
ไม่ มันมีมันมีเหลือง
มาไอที่ผมสั่งไปมันอะไรครับพี่
ไอ้
เส้นเล็กกับบะหมี่
เส้นเล็กกับบะหมี่อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าชื่ออะไรครับ
มันมีเป็นไอ้ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวครับผม
ก๋วยเตี๋ยวยำมะนาว อืมครับ
เมนูเพิ่นหลายเลยจำอะไรครับอ่ะอันนี้ที่ผมสั่งมาเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่
เย็นตาโฟต้มยำ
อันนี้เย็นตาโฟต้มยำครับผมเหลือแต่กระโปครับผมไม่เหลือแล้วนี่
ต้มยำ อืม
ก็เลยสั่งใหม่ครับนี่นี่ เหลือแต่กระโปครับผมมันแสบ
แซ่บ
แต่ซอนกินได้ก็กินไปแล้วเบาเฮงวะ
อืมเห็นกับโป๊ะซะ
<laughs> ครับผมเอาสาชิมอีกเนาะครับไปเนาะ
อืม
อืมๆเดี๋ยวเปิดกระเซ็ตแล้วละครับ ใจเย็น ก่อนเปิดเสร็จเอาเอาเบิ่งเมนูคนอีกก่อนสักรอบนึง เออ อย่าลืมมาพี่น้องอย่าลืมมาเด้อป้า น่าเห็นบ่ เออปึ๊บ โอ้คอมเมนต์อีกแล้ว
บ่อ่านคอมเมนต์ต่อคอมเมนต์บ่ทันนะ
ครับครับ
เน็ตบ่แห้งนี่ก็
ฮะ
เน็ตบ่แห้ง นี่อะไรอยู่
เอาครับไม่แล้วครับพี่น้องไม่อีกแล
โอเค้แห้งบ่
วโอ
แห้ง้ค่ะเดี๋ยวรอน้ำซุปนะคะ
ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสุดยอดเลยโอเค
ค่ะหนึ่ง
โหบ่าวเฮงเมาคนเดียวสองเลยตัวนี้
ยอดเลย สุดยอดเลยน้ำซุปน้ำซุปอืมอืม
นะ เอาเอาเฮงเอา
โอ้น่ากินมากเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเลย
อืม
ชี้ๆกันในกระไดตัว
หาน้ำซุปอยู่
วะ อ่ะ
อืม
ทักกี่ล่ะทักขึ้น
ดูสินะ
เอาซุปชามเดียวก็ได้เนาะ
ครับครับ
จะหาชิ้นพิเศษให้มันสงสัยจะหมดแล้วละมั้ง
ครับโอ้ขายดีจนหมดเลยนะ
เกือบหมดแล้วบ่ายสามก็ปิดแล้วค่ะปกติ
โอ้ อืม
เปิดบ่ายสาม
เออเฮง
โอ้โหหมกขอบไหม อืม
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 กลมเอาสักสองอันไหมเออสองอันขึ้นมา
ยอดเลย อ่า
สองไหม
อืมมันถ้าพอได้ทำนี้ไม่กี่ทำนี้แหละ
กลมดูละกลมดูละกลมอืม
อืม อืม
กลมอีกกลมอีกนั่นเอออ่า
ทำหนึ่งเด้อ
โอเคโอเค
โอเค
อ่าโอเคโอเค
อืม
แซ่บแซ่บเบาเฮงนี่
แซ่บเลยสุดยอดเลย
ครับผมครับ
ครับผมครับ
โอ้
อืม
มาแล้วครับ จานเด็ดจานเด็ดรอบสองครับรอบสอง
อืม สองสองอืมอืม
อืม
อืม
อืม อืม
อืม สุดยอดเนาะ
อืมอืม
พี่กูชี้ไปยังเนาะไปยังไงเนาะ
มาเลยครับเด้อพี่น้อง เบิ้งครับนี่ มามามาได้ก๋วยเตี๋ยวกะโป๊ะพี่น้อง อืม
สุด
ครับผม
โอ้เนี่ยสุดยอดอย่าง
สุดยอดสุดยอดโอเคครับ
สุดยอดสุดยอดเลย อืม
เอาเด้อครับพี่น้องมั่งกองกันมันสีอันนี้แล้ว
อืม อืมนะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
แต่ว่าชิมชิมให้เพิ่นเบิ่งอีกนะ
ไม่ต้องปรุงเลยนะปรุงให้แล้ว
เออบ่ต้องปรุงชิมให้เพิ่นเบิ่งอีกนะ
อืมแป๊บหนึ่งนะแซ่บ อืม
อือหือ
อืมสุดยอดเลย
ครับแซ่บครับ
อืม
อืม
อืมต้มยำมะนาว
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งว่าโอ้ยสีสันน่าทานครับ
อืม อืมอืม
อืม บ่ต้องปรุงเองเลยเนาะ
อืม
มันปรุงใหม่เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมอืม
แซ่บเลย น้ำซุปก็แซ่บ
อีกอีกตอนมั้งอย่าอีกตักอย่างนี้มั้งอ่า
อืม อืม
เส้นเอาเส้นนี้เออบางอย่างอ่ะ
อืม
ถ้าแซ่บไหม
อืม อ๋อสุดยอดเลย
อื มโอ้ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อพี่น้องอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อครับเด้ออุดหนุนกันนะพี่น้อง
อืม อืม
ผมก็กินก่อนละ
บอกผมละ